สวัสดีครับคุณควายครับรับเเป็าวดดคือผมได้รับแจ้งจากประชาชนว่าคุณมานอนขวางทางเขาเข้าออกไม่ได้เลยเข้าใจปะ่ะเขาเข้าออกในซอยไม่ได้มานอนขวางอย่างนี้เนี่ยดูซิเนี่ยมานอนขวางอย่างนี้เนี่ยแล้วเขาจะออกยังไงอ่ะเข้าใจไหมนะเดี๋ยว อม่ยากเชิญไปตรงนู้นก่อนเข้าใจไหมครับไปตรงนู้ก่อนนะนนนะเดี๋ยวมีปัญหาดิเขาโทรร้องเรียนตลอดเลยนะเอามาลุกบอกแฟนให้ลุกหน่อยไปเร็วบอกแฟนลุกหน่อยไปเร็วเอาลุกลุกก่อนลุกก่อน มุ่นเดี๋ยวไปนอนตรงโน้นนไปม,มึงขวางทางเขาเร็วล,ลุกลุกเร็วเข้าใจไ,ไหมพูดนีเข้าใจไหมเข้าใจไหมนี่อ้หัวใส่ไม่ไปแล้วทำไงอ่ะเราก็โทรร้องเรียนอีกไปเดี๋ยวออกไปตรงโน้นไป

อเขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับคนนะครับไปแล้วครับมามาให้ความร่วมมือดีมากมาเร็วเียมเรียมเรียมมาก ตรงกลับสู่เส้นทางธรรมชาติเรียบร้อยนะครขอบคุณครับผม